Coming like a Hellcat.
สวัสดีครับ อ่ะ เจอกันช่วงเย็นๆนะครับพี่ๆทุกคนอ่ะวันนี้ผมเอาล้อแม็กสีไทเทเนียมมาฝาก วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นล้อที่ตอนนี้หายากมากๆนะครับ เอาเป็นว่าแทบไม่มีร้านไหนมีเลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็ที่ร้าน Gurutaiya ก็มีอยู่แต่ว่าก็โดนจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มี อีกแล้วนะครับ ต้องรออีกประมาณ สอง เดือนนะครับ อาจจะต้องสั่งจองรอเลย สอง เดือนถึง สาม เดือนนะครับ รุ่นนี้เอามานำเสนอเป็นรุ่น เอ็กซ์ ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า อาร์ นะครับ จะเป็น ห้า ก้านนะครับ มี สี่ รูร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้ทั้งขอบ สิบห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนขอบ สิบแปด เนี่ยก็จะเป็น ห้า รู หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก รู หนึ่งสามเก้า นะครับ สามารถสั่งผลิตได้เหมือนกันนะครับ สีนี้เป็นสีไทเทเนียมนะครับ เป็นไทเทเนียมตัวที่สองนะครับ ซึ่งไทเทเนียมตัวแรกเนี่ยเหมือนสีมันจะค่อนข้างจะสีทองเยอะไปหน่อยนะครับ ถ้าเป็นไทเทเนียมตัวที่สองเนี่ยคือมันจะออกสีโทนม่วงๆน้ำเงินตรงนี้ อ่าจะดูเข้มขึ้นนะครับ อันนี้คือทำให้มันโดดเด่นขึ้นนะครับ ส่วนตรงออฟเนี่ยตรงขอบนะครับ ตรงนี้จะเป็นขอบสีทองเลย ตรงหน้าก็จะเป็นออกโทนออกมาไล่เป็นสีไทเทนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า อาร์ นะครับ ขอบ สิบห้า สี่รูร้อยนะครับ หน้ากว้าง แปด นิ้ว ออฟเซ็ตอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับสำหรับออฟลึกตัวนี้ต้องบอกว่าลึกทั้ง สี่ วงเลยที่ผมเอามาให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าเขาสั่งจองไว้นะครับ เป็นสีสั่งทำนะครับ ราคาก็พิเศษมากๆนะครับ จากปกติเนี่ยอาจจะต้องมี สองหมื่น กว่าๆนะครับ มามาจนเป็นโปรโมชั่น สองหมื่น ต้นๆนะครับมาตอนนี้ผมขายลูกค้าไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โดยที่ไม่ต้องสั่งผลิตเลยอ่าเพราะว่าผมสั่งของได้นะครับ ของมันมีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักนะครับได้ประมาณ สอง ตันนะครับ ซึ่งไม่รวมยาง ถ้ารวมยางไปก็อาจจะรับได้ประมาณอยู่ สาม ตันนะครับ เรื่องความแข็งแรงทนทานนะครับ ต้องมาดูที่ชิ้นงานนะครับ เพราะชิ้นงานค่อนข้างจะหนานะครับ ตรงก้านเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ทำให้เนี่ยการรับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไปใส่รถนะครับ จะเป็นรถเก๋งนะครับที่เป็นสี่รูร้อยนะครับอาอาจจะรถที่ทำสีมาแล้ว หรือยังไม่ทำสีมานะครับ อาจจะอยากรู้ว่าใส่ไปแล้วมันจะสวยได้ไหมอ่าเพราะว่าบางคนบอกว่าถ้าใส่สีไทเทเนี่ยอาจจะต้องแต่งเต็มเลยนะครับ เอาจริงไม่ต้องแต่งเต็มก็ได้ครับ บางคนก็ใส่แบบรถไม่ได้ทำอะไรมาเลยใส่แค่ล้อสีไทเท แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูตัวอย่างก็ทักไลน์หายะเลย มีตัวอย่างอยู่นะครับสำหรับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็คือสามารถให้พี่สั่งจองได้ตอนนี้นะครับ อาจจะต้องรออยู่ประมาณ สอง เดือน แต่สามารถสั่งได้รุ่นอื่นๆมีไหมมีนะครับ ก็ลองทักไลน์เข้ามาดูนะครับเพื่ออยากจะดูสีอื่นๆอย่างเช่นสี orange gold อ่าสีฟ้า สีอ่าเป็นขอบขอบทองนะครับ หรือเป็นขอบเหลือง ขอบเขียวอ่าขอบส้มนะครับ สีมีเกือบทุกสีเลยสามารถสั่งทำได้นะครับเพราะฉะนั้นรถพี่สีไหนอยากจะเอาให้เข้ากับรถนะครับก็ลองสอบถามเข้ามานะครับราคาก็เป็นกันเองเจอที่ไหนถูกกว่าแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับทางร้านเราพร้อมสู้ทุกราคานะครับร้านGurutaiyaนะครับต้องบอกกันว่าอยู่ถนนศรีนครินทร์ระหว่างซอย สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ก่อนถึงห้างซีคอนใครมาไม่ถูกทักไลน์มานะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด แปด นะครับเดี๋ยวผมต้องรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับล้อสีไทเทเนียมก็ฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้ต้องต้องบอกก่อนว่ามีทุกขอบเลยทีเดียวตั้งแต่ขอบ สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ถึงขอบ ยี่สิบสอง นะครับสามารถสั่งทำได้ครับอ่ะวันนี้ยะขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ